เอาองค์มังสุมาลงไปแจก
เสียงปรบมือครับพี่น้อง พระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกปริญญาตรีมาทองคำนะครับพี่น้อง
เสวตสูง ทองพระยง เอ่ยตรงเวลา พระจอมวัง มังสุมา เอ่ยพระมาถึง
สำหรับตอนนี้พระเอกของเราก็มีตำแหน่งเป็นถึงอนุกรรมการสดภาวด้านวัฒนธรรมไทยกำลังศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาธุรกิจบริการจัดการและว่าที่ด็อกเตอร์
ทานพร้อมทุกหมวดหมู่ เอ่ย สารตราก็มาถึง เอ่ย จึงเอ่ยถาม
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์มังสุมา
พระองค์ท่าน มีราชทูตจากสารวินครมาขึ้นเฝ้า
พระจอมวัง มังสุมา มีวาจา จี้จุด เรียกราชทูต มาใกล้ๆพระมีอะไร ถามหน่อย เจ้ามีชื่อว่าอะไรกันพระราชทูต
เก้ากระหม่อมมีนามว่ามัสดุมเป็นราชทูตขององค์พ่อปู่มินทาแห่งสารวินครได้นำส่งพระราชสารตาพร้อมพระฉายาลักษณ์ขององค์หญิงทิราวันมาทูลถวายแด่พระองค์ท่านพุทธิเจ้า
ในราชสารตราจากพระปู่มินทรา
อยู่นี่พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เขายื่นส่ง พระทรงรับ พระเนตรก็จับ ตัวอักษร สนอโสด หมดทุกตอน ตามสุนทรน้ำถ้อย เขา ฝากตัวฝากกาย
โอ้โห
มึงมึงไปจ้องอะไรเขาล่ะ
นั่งไม่กลัวพระโอรสโผล่
พูดไม่เห็น
นะ
เห็นเนี่ยล่ะ
ทั้งเห็นทั้งเหม็นเลย
เป็นไร
เหม็นอะไร คุยอะไรเนี่ย
เห็นอะไร
มึงว่าพระโอรสเนี่ยจะโตเท่าพระองค์ยัง
อย่ามารู้ดี
เขาโตตามวัยมั้ง
เขา ฝากตัวฝากกาย ฝากไว้ ใต้ เบื้องบาท ข้ายอมเป็นทาสทุกทาง ทั้งเขียน มาอย่างหยดย้อย พระพันแปลง แลไปพบ ฮะ โอ้โหเฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยห้วยไหน
ขอดูด้วยฝ่าบาท
ไม่ได้มาช่วยชะไหน
คืออะไรล่ะ
จะมาดูได้ยังไงเนี่ยฮะ
อะไร
นี่มันเรื่องส่วนตัวส่วนตัวเรามังสุมา อย่ามายุ่ง ลงไปเลย
นั่นเรื่องส่วนตัวห้ามยุ่งเว้ย
เริ่มโตแล้วไง
ก็เขาบอกแล้วเรื่องส่วนตัวไม่เสือกเลยกับเขาเนี่ย
แล้วมึงเสือกอะไรกับกู
พระพันแปลง แลไปพบ หัวใจ สยบ แทบหยุด เมื่อ มองพัก ไม่อยากพูด โท รูปแทบหลุด มือพลอย เรื่องนิ่ง สักพัก พระชายาลักษณ์สั่นระริก นี้เอ่ยโอด จดนาสิ ลงแนบสนิท สาวน้อย โธ่ โอ้แปลกๆไปแล้วนะ
เป็นอะไร
สวยจังเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โห
น่ารัก
อุ้ย
เป็นสาวต้องยังไงดีแน่เลย
ไม่หอมอีกแล้วอ่ะ
ทำอะไรล่ะ
จะกิน
แล้วไปกินส่งเดช
อืม
มันของกินที่ไหนล่ะ
บอกเข้าไป
เขาให้ทานรักแร้
อะไรคือ
สารส้ม
โอ้โห เฮ้ย สารส้มมึงยังเหยียบพระจันทารามเลยเหรอ เหมือน มีมนต์ดลใจ พระ ไว้ เหลือ อด เหมือน เสียงกระซิบ ข้างข้างสอน พระทรงโปรด อย่าปล่อย เมื่อเห็น ภาพ ที่ซาบซึ้ง พระลง ตะลึง ใจลอย
พูดอะไร เป็นอะไรไป โอ้โห ฟาบาท โอ้
ร้องไห้ มีอะไรหรือเปล่า?